สวัสดีครับ ชวนชมน้องของฝันนะครับ นี่คือจริงๆแล้วผมถ่ายคลิปจบตั้งแต่เย็นแล้วนะครับ แต่เผอิญโทรศัพท์อ่ะ มันมีปัญหาข้อมูลเต็มครับ ผลสุดท้ายแก้ไขไม่ได้ก็เลย เหมือนต้องมาเริ่มต้นถ่ายใหม่ ตอนกลางคืนเลยครับ ที่แรกถ่ายตั้งแต่เย็น ลงคลิปตั้งคือถ่ายจะลงคลิปตั้งแต่เย็นแล้วครับ แล้วโทรศัพท์ก็มีปัญหา นี่แหละครับ อันนี้คือด่างถังทอง ดอกกำลังมาเลยครับ อืม ดอกกำลังมาเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นนางงามครับ สวย ส่วนในนี้ก็จะเป็นเหลืองบานบุรีนะครับ แต่ว่าไม้ต้องซ่อมอีก เพราะว่าช่วงฝนลงกิ่งเสียเยอะครับ ดอกกำลังมาเต็มเลย เหลืองบานบุรีครับ อันนี้ มาแล้วดอกนึง อันนี้ก็จะเป็นมายานะครับ ตามตามสไตล์เขาครับมายา ออกมาก็ดอกอย่างเดียวเลยครับ เนี่ยครับ ทุกช่อครับ ทุกช่อ เนี่ยครับ ทุกช่อครับ เนี่ยครับ ไม่มีช่อไหนที่ไม่ไม่เป็นดอกนะครับ เล็กๆน้อยๆนี่เป็นดอกหมด เนี่ยครับ ทุกช่อครับ เนี่ยครับ เป็นดอกทุกช่อ เนี่ยครับ เนี่ย ตามสไตล์เขาครับ คือ เหตุผลที่มายาเนี่ย ในตลาดมีน้อย แล้วก็ เอ่อมายาค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าราคาค่อนข้างจะไอ้นี่ครับ จะ สูงกว่าปกติกว่าไม้อื่น ก็คือเหตุผลก็คือเขาทำยากแล้วก็ คือไม่มีกิ่งทำ เพราะว่ากิ่งเขายาวช้ามากครับ มันก็เลย แต่ความต้องการของคนเยอะ ของลูกค้าเยอะมาก มันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่พอ เพราะว่ากิ่งเขายาวช้ามาก เขามัวแต่บ้าดอก อ๋อเนี่ยครับ มาเริ่มกันต้นที่หนึ่ง จริงๆอะคลิปมันถ่ายจบไปแล้วนะครับ เพราะว่า โทรโทรศัพท์มันเต็มมัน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 เป็นยังไงไม่รู้ครับ อันนี้จะเป็นต้นที่หนึ่งเนี่ย ผมลงคลิปผมลงคลิปจนจบไปแล้วนะครับ เขียนอะไร เขียนไว้ทุกต้นอะไรเรียบร้อยหมดละ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นคิตตี้สองครับ ดอกค่อนข้างจะโดนฝน คิตตี้สองนะครับ ต้นที่หนึ่งสามร้อยห้าสิบครับ ค่าส่งเจ็ดสิบบาท ส่วนต้นที่สองอันนี้จะเป็น นางพญาดอกดกนะครับ เนี่ยครับ สามร้อยห้าสิบครับ ฟอร์มสวยๆ ค่าส่งเจ็ดสิบบาทครับ แล้วก็ต้นที่สาม อันนี้จะเป็นถ้าลูกค้าเคยเห็นเนาะเป็นสไตล์เดียวกันเลยเมืองคงดอกดก นี่ครับ อันนี้สวยมาก ฟอร์มสวยนะครับ ต้นนี้เจ็ดร้อยบาท ค่าส่งแปดสิบ เนี่ยอันนี้ฟอร์มสวยครับ หมุนไม่ไหวมันหนัก นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้นที่สี่ต้นนี้หนึ่งพันบาท ค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ คือตัวนี้เป็นมังกรสุพรรณครับ ทุกกิ่งนะครับ ทุกอนู นี่ครับ นี่นะครับ ทุกกิ่งครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ เพราะว่าเขาเป็นกิ่งตอน กิ่งตอนแล้ว เป็นทุกกิ่ง อันนี้จะเป็นทุกกิ่งนะครับ นะครับ เป็นทุกกิ่งเลย คือแตกออกมาปุ๊บ พอแตกออกมาก็เป็นแล้วครับเนี่ยครับกำแพง นะครับ แตกออกมาก็เป็นละ นะครับ อันนี้แตกออกมาก็เป็นแล้วครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ใช่หมดเลย เป็นทุกกิ่งครับ ของสะสมครับ ต้นที่สี่นะครับหนึ่งพัน ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทครับ แล้วก็มา ต้นที่ห้าเนาะ ต้นที่ห้า คือต้องมาเริ่มถ่ายใหม่นะครับ อ่าต้นที่ห้าเอกมงคลสองนะครับหนึ่งร้อยบาทครับ แล้วก็ต้นที่หกลูบี้เลิฟครับ หนึ่งร้อยบาทแล้วก็มาต้นที่เจ็ดพลอยสาครนะครับไม้ชุดนี้จะโขดไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า ดูหัวเขาครับหัวเขาพุ่มสวยครับไม้พวกนี้ อันนี้ก็พลอยสาครครับ โขดไม่ใหญ่แต่พุ่มเกินตัวครับ อันนี้ก็พลอยสาครครับ นี่นะครับ ดอกไม่ใหญ่แต่พุ่มนี่ครับ ก็คือผมก็ลืมบอกต้นที่เจ็ด ต้นที่แปดต้นที่เก้า นี่นะครับอันนี้คือต้นที่เจ็ด อันนี้คือต้นที่แปดอันนี้คือต้นที่เก้า ครับ แล้วก็มาต้นที่สิบ ต้นที่สิบ ต้นที่สิบคือขอให้รวยครับ ขอให้รวย อันนี้จะร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นที่สิบนะครับ ขอให้รวยแล้วก็ต้นที่สิบเอ็ด ต้นที่สิบเอ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกันครับนีโม่ นี่นีโม่นะครับ แล้วก็ต้นที่สิบสองสตาร์ลุ่งหนึ่งครับไดโนเสาร์ครับ ร้อยแปดสิบบาทครับ นี่เป็นไดโนเสาร์นะครับ ร้อยแปดสิบต้นที่สิบสองส่วนต้นที่สิบสามสตาร์ลุ่งเหมือนกันครับสตาร์ลุ่งหนึ่งครับ ร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วก็ต้นที่ ต้นที่ สิบสี่ สิบสี่อ่าเฟอร์รารี่ครับ เฟอร์รารี่ นี่ครับนี่ดอกกำลังมา เฟอร์รารี่ อ่าสองร้อยบาทครับ แล้วก็ต้นที่สิบห้า ต้นที่สิบห้านี้รูบี้เลิฟครับนี่โขดใหญ่อ้วนเบิ่มเลย โขดใหญ่ต้นที่สิบห้านะครับ รูบี้เลิฟ อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับ รูบี้เลิฟ ต้นที่สิบหก คิตตี้ครับมีโขดสวยนะเนี่ย โขดสวยครับ ดอกกำลังมาเลย ช่วงสองสามสี่วันก่อนใบจะร่วงหน่อยครับ นี่ใบร่วงไปเยอะเลยเนี่ยปกติใบแน่นเลยครับแต่ว่าเขาแทงดอกออกมา ต้นนี้สามร้อยบาทครับต้นที่สิบหก แล้วก็ต้นที่สิบเจ็ด อันนี้ต้นที่สิบเจ็ด ต้นที่สิบเจ็ดราชินีชุดแดงครับต้นนี้หกร้อยบาทค่าส่งแปดสิบบาท ต้นที่สิบเจ็ดนะครับ ราชินีชุดแดง แล้วก็ต้นที่สิบแปด ต้นที่สิบแปดนะครับ ด่างถังทองครับ ดอกกำลังมาเยอะเลย ด่างถังทองครับ นี่ก็ดอกกำลังมา ร้อยหกสิบบาทครับ ด่างถังทอง ร้อยหกสิบบาท ต้นที่สิบแปด แล้วก็ ต้นที่สิบเก้า นี่ครับ โอ้โห พุ่มครับ นี่นะครับ ดอก ดอกแบบสุดยอดเลย ทุกช่อเลยนะครับ นะครับ ทุกช่อเลย ดอกมาหมดเลยครับ นะครับ ไม้สมบูรณ์ นะครับ ดอกสวย ต้นนี้ต้นที่สิบเก้า สามร้อยบาทครับ ดอกกำลัง โห พุ่มสำหนับครับ มันสมบูรณ์ได้ออสโมโคสครับ ส่วน อันนี้ต้นที่ ยี่สิบครับ อันนี้จะ พลอยสาครครับ อันนี้เป็นไม้ทรงเตี้ยนะครับ คือเป็นทรงแบบ ทรงพุ่มแน่นๆเลยอะ แล้วก็ดอกมาทุกช่อนะครับ ทรงพุ่มแน่นๆเลย ดอกมาทุกช่อเลย นี่นะครับ เป็นไม้ฟอร์มครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบสูงอะไรมาก แต่แน่น อันนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ค่าส่งแปดสิบ แน่นมากครับ ส่วนต้นที่ยี่สิบเอ็ด พลอยสาครเหมือนกันครับ ต้นนี้หกร้อยบาทนะครับ ค่าส่งแปดสิบ แน่นครับ ไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็ดอกมาทุกช่อเหมือนกัน เนี่ยครับ ดอกเขียวๆ มาทุกช่อครับ สำหรับลูกค้าที่อยากชมดอกนะครับ ก็ยก <laughs> อาศัยยกเข้าหน่อย หลบฝนแค่นั้นแหละครับ แต่เวลานั่นก็ตากแดดไว้ครับ แน่นมาก อันนี้จะเป็นทองเนื้อเก้านะครับ ห้าร้อยบาท ค่าส่งแปดสิบครับ เป็นไม้ฟอร์มแน่นๆนะครับ ดอกมาหมดครับ อันนี้ทองเนื้อเก้า ดอกกำลังมาเลยครับ เอ่อ อันนี้ต้นที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็มาต้นที่ยี่สิบสาม อันนี้ พลอยสาครเหมือนกันครับแต่ต้นเนี้ยโขด นี่คือพลอยสาครนะครับ แต่อันเนี้ยโขดจะย่อมกว่าเขาหน่อย แต่ว่า เขาก็มีข้อดีของเขา อันนี้เขาเป็นสองชั้นนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีชั้นล่าง เขาเป็นสองชั้นคือสวยครับ แน่น แน่นเหมือนกัน นี่ก็ดอกมาจำหนับเหมือนกันครับ เนี่ยครับ พลอยสาครครับ ดอกมาทุกช่อเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นชั้นล่างชั้นบนสองชั้นแต่ว่าโขดจะย่อมฝ่าทุกต้นเลยนะ แต่ก็แล้วแต่ลูกค้าครับ ชอบแบบแน่นๆ แน่นๆแล้วก็ มีสองชั้น นะครับก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าไม้มัน จังหวะผมถ่ายคลิปถ่ายอะไรมันจะมีคลิปถ่ายต่อกันที่สวนด้วย แล้วโทรศัพท์อ่ะมันลงไม่ได้ครับ มันมีปัญหามันเต็มโดยไม่มีสาเหตุ คือทำอะไรไม่ได้เลยอีกเครื่องหนึ่ง ก็เลย ต้องมา ไล่ใหม่อะไรใหม่ นี่ก็ ราชินีชุดแดงครับ ดอกเขาโหดมาก นี่ครับ ไม่เหลือใบครับเหลือแต่ดอก ก็เอออันเนี้ยครับสองอุ้ย สองต้นเนี้ยครับ นี่นะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ บุบ นี่นะครับ นี่นะ แล้วก็ต้นนี้อีกต้นนึงครับ คือผม นี่ครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง แดงอุดมทรัพย์นะครับ กอญี่ปุ่นทรงสูง สองต้นเนี้ย สี่พันรวมส่งครับสองต้นนี้สี่พันรวมส่ง แต่ค่าส่งก็จำหนับอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าลูกค้ารับ ไม้ใหญ่ผมจะรู้เนาะผมจะใช้กล่องไปรษณีย์ คือใบละห้าสิบบาทแล้วไม้พวกเนี้ย จะต้องใช้ประมาณใบครึ่งนะครับ คือต้องต่อกัน เฉพาะยังไม่รวมค่าส่งเลยก็ ค่ากล่องนี่ก็ ก็ คืออย่างสองต้นนี่ก็สามใบค่ากล่อง แน่ๆแล้วครับ ถ้าลูกค้ารับไม้ใหญ่จะรู้เนาะว่าผมจะใช้กล่องไปรษณีย์ คือแพงมากใบละห้าสิบ สองต้นนี้นะครับรับคู่สี่พันรวมส่งให้ครับ ก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็ฝาก กดแชร์กดถูกใจชวนชมน้องของขวัญด้วยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ